สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะรื้อรื้อแปลงอันนี้ค่ะ ผักอันไหนที่เรากินได้ย่าจ๋าก็จะเก็บเอาไว้กินนะคะ อย่างอย่างชายาเนี่ยค่ะ มันขึ้น ตอนนั้นย่าจ๋าเอาเอากิ่งชายามาหมักหมักใต้แปลงนะคะ ก่อนที่จะเอาดินลงหมักย่าจ๋าเอาผักชายามาลงหมัก แล้วก็ไม่ได้ทุบก้านไม่ได้อะไรเขาก็อยู่ในแปลงเขาก็เกิดค่ะ ชายาเกิดง่ายติดง่ายคะน้าเม็กซิโกผักชายานะคะ อันไหนที่กินได้แล้วก็จะเก็บ ยอดอ่อนไว้นะคะ เอาไปกินทำกับข้าว นี่ค่ะ ยอดอ่อนของเขาเนี่ยกำลังแตกเลย กำลังแตกนะคะ ยอดอ่อนๆนะคะแบบนี้ค่ะ อ่อน อย่างเงี้ย ไม่ต้องลอกไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ผัดน้ำมันหอยหรือว่า เอาผัดใส่ข้าวผัดแทนผัดคะน้าได้เลย ใบอ่อนยอดเขากำลังแตกมาใหม่นะคะ แตกมาอย่างเงี้ยอ่อนมาก เก็บกินได้เลยค่ะ แบบนี้ไม่ต้องลอกไม่ต้องลอกตรงก้านออกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ คือตัดโคนออกหน่อยนึงก็ เอาต้มจืดเอาผัด คะน้าผัด ใส่ข้าวผัดผัดน้ำมันหอย แกงอ่อม แกงส้มได้เลยค่ะ แล้วแต่เราจะทำค่ะ เอาไป นึ่ง กับนึ่งปลาทำเป็น ผักทำนึ่งปลาได้เลยค่ะ อร่อย อันไหนกินไม่ได้เราก็ทิ้งไป ยางมันย่าจ๋าก็เหมือนค่อนข้างจะจะแพ้ยางมันอยู่นะคะ ย่าจ๋าจะคันอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร คัน แต่ย่าจ๋าไม่ได้ใส่ถุงมือ เดี๋ยวย่าจ๋าจะใส่ถุงมืออยู่ ย่าจ๋าไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปพอดี เออ เด็ดไปเด็ดมาเออไปเอามาทำคลิปดีกว่า เพราะว่าย่าจ๋าจะรื้อแปลงนี้แล้ว อันนี้ปลูกทำเสร็จแล้วค่ะแปลง ดินก็ยังไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าขุยมะพร้าวเหลืออยู่หน่อยนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจ๋าค่อยจะปรุงดินแล้วก็เอาขึ้นแปลงแล้วก็เย็นมาก็ค่อยปลูกทีเดียวเลยค่ะ หมูทำเสร็จแล้วแปลงแบบสูงมากย่าจ๋าตัวเตี้ย จะยืนปลูกไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยืนตรงที่อิฐบล็อกฝั่งนี้ที่รองนะคะ มันก็ยืนได้ อันนี้ค่ะกิ่งชายาเขาหักง่ายนะคะ แต่เขาต้นใหญ่แล้วอะย่าจ๋าเนี่ยกระชายไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวย่าจ๋าจะเก็บผักเป็ดตรงนี้ออกไว้ด้วยเผื่อพรุ่งนี้ได้ทำกับข้าวบ้าง แต่มันก็แก่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเก็บเก็บตัดออกก่อนเนาะ ตัดกองกองไว้ก่อนก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่ากระชายเขาจะเป็นยังไง กระชายก็ขึ้น เองตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ เนี่ยชายาเขาลงดินแล้ว ต้องให้ปู่มาช่วยถอน เพราะย่าจ๋าถอนคนเดียวดึงไม่ขึ้นหรอกค่ะ วันนี้ไปยกล้อยางมา เหนื่อยไปที่สวนนู้นมาไม่ได้ทำคลิปค่ะ ไปทำงานที่สวนนู้นไปเติมน้ำก็ ไปเตรียมที่ปลูกผักไว้เยอะเลย ทั้งวัน อันนี้ก็เริ่มมืดตอนนี้ไม่มีแดดย่าจ๋าก็เริ่มทยอยทำเดี๋ยวย่าจ๋าจะรื้อออก ถ้าไม่เสร็จก็ต่อพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะจะทยอยตัดผักเป็ดตรงนี้ออกเอาไว้เอาไว้ทำกับข้าวเสียดาย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูกในล้อยางไว้เคลียร์ตรงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ อยากอยากให้มันเสร็จค่ะ อยากให้มันโล่ง ย่าจ๋ารื้อแปลง รื้อแปลงผักตรงนี้ออกแล้วนะคะ ซึ่งแปลงผักแปลงเนี้ย ทำมาตั้งแต่ เดือน มิถุนา มิถุนาปีหกสามปีกว่าแล้วค่ะ ปลูกผักได้แค่สองรอบแล้วย่าจ๋าก็ปล่อยเพราะว่าย่าจ๋ามีแปลงที่อื่นปลูกอีกเยอะย่าจ๋าก็มุ่งไปปลูกที่อื่นแปลงนี้ย่าจ๋าก็ปล่อยให้ พวกวัชพืชขึ้นพวก ผักอะไรต่างๆขึ้นก็คือเนี่ยค่ะรื้อรื้อออกแล้วนะคะ เอาดินใส่กระสอบไว้ค่ะ ย่าจ๋า ทำ จนมืดแล้วก็ มองไม่เห็นมองเห็นตัวไส้เดือนลางๆพยายามจะคือตัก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 ใช้ใช้พลั่วเล็กตักไปใส่ใส่กระสอบไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปเทตากหน้าบ้านแล้วก็จะแยกตัวไส้เดือนออกมาถ้าเกิดไม่แยกออกมาเขาก็จะแห้งตายในกองดินนะคะเพราะว่าแดดมันร้อนมากนะคะก็โล่ง โล่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ขึ้นได้อีกหนึ่งแปลง อ่าเจ้าจ๋าว่าจะทำสองแปลงแต่แปลงผักแปลงเนี้ยปู่มาทำดักตรงนี้ไว้ก่อนมันจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วก็คือเราต้อง ถ้าอยากให้ให้ทางตรงนี้กว้างเราก็ทำแค่แปลงเดียวเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะดูก่อนนะคะว่า จะทำกี่แปลงดี แต่ที่จริงอ่ะเจ๊จ๋าไม่อยากจะทำตรงนู้นแต่ปู่เขาไม่ได้ทำแปลงสไตล์เดิมนะคะไม่ได้ทำแบบยกได้ย้ายได้ปู่เขาฝัง ตอกหลัก ขามันลงไปเลย เดี๋ยวเจ๊จ๋าไม่ได้ทำคลิปนะคะวันนั้นก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา มาถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็รื้อแปลงเอาดินออกเรียบร้อยอันนี้อันนี้เป็นแปลงแปลงผักที่รื้อออกนะคะเอาไว้นี้ก่อนนะพรุ่งนี้ยายจ๋าล้างตากแดดไว้ฆ่าเชื้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าก็ มา เคลียร์แปลงผักนะคะ เคลียร์แปลงผักแล้วก็ถือโอกาส เคลียร์แปลงผักตรงนี้นะคะ ที่มันรกๆอยู่ตรงนี้นะคะที่โครงการของยายจ๋า โครงการหินหินต่อไปข้างหน้านี้ก็คือรื้อตรงนี้ด้วยค่ะพรุ่งนี้นะคะ งานงานหิน งานหนัก รื้อแล้วก็ปูผ้ากันวัชพืช ให้เต็มตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ค่อยขึ้นแปลงใหม่ เดี๋ยวให้ปู่ทำแปลงใหม่ไม้ไม่พอเดี๋ยวไปซื้อ ค่ะ คลิปนี้ต้นกระชายค่ะ ต้นกระชายที่รื้อออกจากแปลง มันจะมีต้นเอ่ออะไรนะ ต้น ผักชายาอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยแม่จ๋าหักไปเหลือตอ เมื่อกี้ดึงขึ้นช่วยกันดึงกับปู่สองคนนะคะดึงแล้วก็เอาจอบตัดตัดรากกระชายบางส่วนก็จะมีหัวแล้วบ้างแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จ๋ามาดูว่ามันจะมีหัวพอเอาไว้กินได้ไหมทำแกงได้ไหมแล้วก็จะแยกออกไปแล้วจะไปปลูกในล้อยางที่สวนหน้าบ้านพี่สาวค่ะเนี่ยค่ะกระชายเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะรดน้ำผักก่อนเจ๊จ๋ายังไม่รดน้ำผักเลย ผักชีเลยเวลาไปเนี่ยค่ะก็หักแล้วเดี๋ยวเจ๊จ๋ามันไม่มีเวลาจะ ทำเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จ๋าจะงานเยอะงานเยอะอีกแล้วค่ะเยอะทุกวันเลยค่ะวันนี้ก็ทั้งวัน เจ๊จ๋าไม่ได้ทำคลิปเฉยๆเจ๊จ๋าไปเติมน้ำแล้วก็ เตรียมล้อยางเตรียมอะไรเยอะค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันไหนยายจ๋าไปจะอัปเดตการเปลี่ยนแปลงของสวนที่หน้าบ้านพี่สาวนะคะ ส่วนวันนี้ก็เนี่ยค่ะ มาชมแปลงผักข้างล่างตอนกลางคืนเลยค่ะตอนนี้น่าจะประมาณทุ่ม หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ ยายจ๋าก็ไม่ได้ดูเวลาเนาะ ทุ่มกว่า ทุ่มกว่าแล้วล่ะค่ะประมาณเอา ประมาณทุ่มกว่าทุ่มครึ่ง ประมาณนี้นะคะ นะคะก็ แปลงผักบ้านยายจ๋ายายจ๋ายังไม่ได้รดน้ำนะคะก็ดูตอนกลางคืนที่ยายจ๋าลงคลิปไปนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือ โซลาร์เซลล์ที่ว่ามันอยู่ใต้สแลนตรงนี้นะคะ มันก็จะสว่างตรงนี้นะคะเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยค่ะจะสว่างมาก สว่างมากก็จะรกหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้รื้อแปลงออกมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเคลียร์ค่ะเพราะมันมืดละยุงเยอะเนาะ เอ่อเนี่ยค่ะก็จะรื้อออกมาแบบนี้กองไว้ กองไว้ก่อน <laughs> กองไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเคลียร์ไม่ไหวเดี๋ยว เดี๋ยวจะล้ามาทั้งวันแล้ววันนี้สลบค่ะเดี๋ยวเข้าไปทำงาน ในบ้านต่ออีกนิดนึงก็อาบน้ำนอนแล้วค่ะ เอาแรงไว้พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าใส่บาตรเนี่ยค่ะก็อัปเดตแปลงผักตอนกลางคืนเลยนะคะ ส่วนส่วนแปลงแปลงนี้ก็จะสว่างประมาณนี้แหละค่ะ สว่างไม่มากอันนี้ยายจ๋าเปิดไฟนะคะเปิดไฟโทรศัพท์เปิดแฟลชโทรศัพท์นะคะเปิดไฟโทรศัพท์ ก็ ก็ประมาณนี้นะคะ นะคะอันนี้แปลง green cos นะคะ แปลง green cos นะคะก็จะประมาณนี้นะคะแปลงผักตอนกลางคืนยายจ๋าก็จะรกอีกแล้วค่ะเพราะว่ายายจ๋ารื้อเมื่อกี้ก็จะเป็น ต้นผักเป็ดอยู่ในกระสอบปุ๋ยนะคะผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะที่รื้อออกจากแปลง ก็จะกองรวมไปกันตรงนั้นก่อนพรุ่งนี้ค่อยเคลียร์ใหม่ค่ะ วันนี้เอาแค่ให้มันเสร็จเสร็จยายจ๋าอยากรื้อออกให้เสร็จตอนเช้าจะได้ไม่ต้องรีบมากก็คือ ทำงานได้แต่เช้าเลยเดี๋ยวใส่บาตรเสร็จก็ ก็แดดยังไม่ทันจะออกยายจ๋ารีบมาทำ ตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะมาถ่ายให้ดูใหม่ยายจ๋าจะรื้อตัวแปดเหลี่ยมยังไงตอนเช้าแต่เช้าเลยยายจ๋าจะทำก่อนแดดออกเพราะว่าสายมาตรงตรงแปลงตรงนี้ค่ะ แปดโมงเก้าโมงแดดจะส่องเยอะแล้วถ้าเกิดยายจ๋าทำกลางวันก็คือตากแดดทั้งวัน ยายจ๋าก็สู้ได้ค่ะตากแดดแต่ว่ายายจ๋าก็ถ้ามีเวลาทำเช้ายายจ๋าก็จะทำเช้าเลยเดี๋ยวกลางวัน ก็พักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ แล้วเย็นก็ เตรียมแล้วก็จะเตรียมแปลงตรงนี้ไว้ปลูกผักตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะมาบอกวิธีว่ายายจ๋าจะทำยังไงมันเร่งด่วนนะคะแปลงเร่งด่วนของยายจ๋ายายจ๋าก็จะไม่หมักอะไรแล้วค่ะตอนนี้จะคลุกผสมปลูกเลย เนี่ยค่ะ แปลงผักของยายจ๋าตอนกลางคืนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ยังไม่ได้รดน้ำนะคะอันนี้ผักเป็ดที่ตัดออกเมื่อกี้เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำแล้วก็เดี๋ยว ล้างน้ำเดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ล้างน้ำก็แยกไว้ อาจจะทำเอาไว้ทำกับข้าวทำต้มจืดทำอะไรก็ได้ค่ะนิดหน่อย พอได้ เสียดายค่ะถ้าไม่ทำยายจ๋าก็จะหมักปุ๋ยไปเลย มันมีเยอะอยู่ค่ะแต่ว่ายายจ๋าจะเป็นคนเสียดายของนะคะก็คือเสียดาย ลงเรือนกาผักพรุ่งนี้ได้ลงแปลงค่ะตรงนี้ลงแน่นอนงามไม่งามไม่รู้ค่ะแต่ขอให้มันรอดมีชีวิตมายายจ๋าก็จะได้กินผักปลอดภัยปลอดสารบ้านยายจ๋าปลูกเอง ปลอดสารเคมี นะคะก็ ปู่ก็กลัวผักตายก็เอาสแลนเล็กๆมาบังไว้ เดี๋ยวย่าจ๋าเอาออกก่อนนะคะ ยกสแลน เอาออกก่อน เอาออกก่อน แสงไฟโซลาร์เซลล์เดินไปไหนมันก็จะสว่างตรงนั้นแหละค่ะบ้านย่าจ๋าตอนเนี้ย เนี่ยหน้าบ้านตอนกลางคืนบ้านย่าจ๋าก็จะมืดนะคะ อันนี้ใช้ไฟโทรศัพท์นะคะถึงมองเห็น นะคะก็มืดเพราะไฟไฟมีสองดวงก็จริงค่ะสว่างดวงเดียวอีกหลอดหนึ่งก็ไม่สว่างไม่ติดเหมือนเหมือนตรงนู้นนะคะตรงนู้นเขาจะติดสองสองสองดวงสองแสงสองสว่างสองดวงนะคะสองหลอด แต่ย่าจ๋าบ้านย่าจ๋า สว่างดวงเดียวค่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดที่ย่าจ๋า ปลูกได้ สองวันค่ะ ก็พางสแลนอยู่นะคะ เรดโอ๊คค่ะ ย่าจ๋าคุมสแลนไปสองสามรอบ เปิดรดน้ำตอนกลางวันโอ้โหเนี่ยย่าจ๋าดึงทำฟางแล้วก็หัก เละเลยนะคะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเคลียร์ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวย่าจ๋ายังไม่รดน้ำนะคะวันนี้ นี่ก็ผักกาดขาวยาจ๋าก็แอบ ทยอยถอน เมื่อเช้าขายไปแล้ว ขายไปแล้วหกสิบบาท <laughs> อันนี้กินคอร์สนี่ค่ะอันนี้ก็ที่แน่นๆเบียดกันอยู่นะคะย่าจ๋าก็ถอนเมื่อเช้านะคะที่ลงคลิปไปถอนแล้วก็ เอาไป เอาไว้กินด้วยเอาไปแบ่งขายให้เขาด้วยนี่ค่ะก็ถอน พอถอนแล้วเขาไม่มีที่ยึดเขาก็จะล้มนะคะ ล้มแต่ย่าจ๋าจะอ่าจะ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 เอาไปลงกระถางค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าผสมดินพรุ่งนี้ย่าจ๋าแยกลงกระถางเลย ตอนเย็นพรุ่งนี้ ย่าจ๋าก็จะทำงานจนมืดอย่างนี้แหละค่ะตอนเย็น เกือบทุกวันละค่ะถ้าย่าจ๋าได้ทำงานแล้วติดลมค่ะถ้าไม่เสร็จย่าจ๋าไม่เลิก บางทีก็จนจะเดินไม่ไหวแล้วก็เข้าบ้าน ชอบเป็นแบบนี้ค่ะแต่ก็ดีนอนหลับสบายดีค่ะตอนกลางคืน ค่ะสำหรับซุ้มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าพรุ่งนี้ย่าจ๋าจะจะเคลียร์ซุ้มตรงนี้ด้วยค่ะซุ้มบอระเพ็ดกับเถาอัญชันเถา ฟักข้าวเนี่ยค่ะตรงสองซุ้มเนี่ยค่ะย่าจ๋าจะเล็มออกนะคะตัดออก ไม่รู้ว่าจะได้ทำได้เยอะแค่ไหนนะคะเพราะว่า งานงานล้นมือมากแต่ว่าหลานก็ ว่าจะชวน ทำไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ก็เลยแบบ <coughs> ก็เลยแบบต้องแบ่งเวลานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พาชมสวนผักบ้านย่าจ๋าตอนกลางคืนนะคะก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้นะคะ นะคะก็จะมาแบบนี้ ไฟโซลาร์เซลล์บ้านย่าจ๋า ก็สว่างนะคะตรงระเบียงบ้านย่าจ๋า อ่าตรงนู้นก็โซลาร์เซลล์นะคะเป็นสปอตไลท์ด้านข้างนะคะ ย่าจ๋าก็จะให้เขาสว่างอย่างนั้นแหละทั้งคืน ถ้าย่าจ๋าไปทำสวนที่ต่างจังหวัดย่าจ๋าก็จะติดสปอตไลท์ให้สว่างทั่วกระท่อมเลยค่ะทั่วกระต๊อบของย่าจ๋าเลยเนี่ยค่ะ โซลาร์เซลล์ ไฟสว่างก็พอพอทำงานได้นะคะ ถ้าอยากให้สว่างกว่านี้จะติดตรงกระถินอีกหนึ่งดวงค่ะโซลาร์เซลล์ เนี่ยค่ะสวนผักบ้านย่าจ๋าพาปลูกนะคะสวนผักปลอดสารอิน ปลูกอินทรีย์ปลอดสารบ้านย่าจ๋าพาปลูกนะคะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋านะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ย่าจ๋าพาปลูกค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุก subscribe ทุกคนติดตาม ของช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ บ้านย่าจ๋าก็กลางคืนก็ประมาณนี้ค่ะแต่ย่าจ๋าก็คงจะรดน้ำต้นรดน้ำผักแล้วก็เข้าบ้านแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ